ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ครูทัศน์ก็ได้มาในพื้นที่บริเวณพิธีในการบูชาข้าวพระที่วัดพระธรรมกายนะคะ นี่คือเป็นการจัดระบบระเบียบนะคะ เตรียมพื้นที่พร้อมที่จะรองรับนะคะ ผู้ที่มี ผู้มีบุญนะคะ ในที่จะเลื่อมใสศรัทธาที่จะมาประกอบพิธีบูชาข้าวพระในวันพรุ่งนี้นะคะ นี่คือเป็นที่พื้นที่ที่ใช้ในการนั่งสมาธินะคะ ก็จะจัดเป็นระบบระเบียบเป็นแบบ ในแนวนะคะ ของคนที่จะมานั่งในพื้นที่ตรงนี้นะคะ ตอนเช้ามานี่ก็จะเต็มหมดเลยค่ะ นี่ก็มาให้เห็นถึงนะคะ พื้นที่ที่จะมาใช้ในวันพรุ่งนี้นะคะ ได้จัดเก้าอี้จัดเตรียมเรียบร้อยนี่คือ เตรียมจองแล้วนะคะ ที่จะมานั่งสมาธิในวันพรุ่งนี้นะคะ ก็ดูนะคะ พื้นที่ทุกอย่างเราจะเป็นระบบระเบียบนะคะ มีจุดมีแนวอะไรต่างๆ เพื่อให้ คนนั่งให้เป็นระเบียบนะคะ ดูแล้วสบายตาสบายใจเวลามานั่งสมาธิแล้วก็จะทำให้เรามีจิตใจที่สบายนะคะ นั่ง ทำใจนิ่งๆ สบายๆ เข้าถึงธรรมได้ง่ายนะคะ ด้านนู้น ถ้าไม่เหมาะใครนั่งเก้าอี้ไม่ได้นะคะเอ้ยนั่งพื้นไม่ได้ก็จะเป็นที่เป็นเก้าอี้ให้นะคะสำหรับผู้ที่ไม่สะดวกนั่งพื้นนะคะ ก็จัดเป็นแถวเป็นแนวเป็นระเบียบนะคะ สีขาวก็จะเป็นอของสาธุชนนะคะ ส่วนสีแดงฝั่งนี้นะคะ สีแดงก็จะเป็นที่นั่งของคณะสงฆ์นะคะ จะนั่งก็จะแยก ส่วนกันนะคะ แต่ทุกอย่างเป็นระบบเป็นระเบียบและพื้นที่บริเวณของเราสะอาดสะอ้านมากนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นแท่นนะคะ จัดผลไม้อาหารหวานคาวนะคะ ที่จะใช้ ถวายข้าพุทธเจ้าในวันพรุ่งนี้นะคะ นี่ก็ พรุ่งนี้ครูทัศน์ก็จะได้มานั่งสมาธิด้วยเช่นกันนะคะ ก็ อาทิตย์ละครั้งนะคะ มามาครั้งใดปลื้มใจทุกครั้งนะคะ ก็เดี๋ยวเอาบุญฝากทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีค่ะ